เลือกฟัง เพจธรรมดาปรากฏว่าพวกถอยชื่อมาโชว์โลกที่สวยงามพวกคิดต่างเลยหน่อยอึ้งตอนคิดอย่าใช้ขาใช้ปัญญาสักหน่อยนึงมีสมองแต่เสือกไม่ใช้หรือมีเอาไว้ให้หมอยขึ้นเสือกเข้าไปทั่วไอชาติชั่วไม่แย่เหรอว่ากล้าเป็นอวดเบ่งถามหน่อยมึงเก่งจริงแน่หมามันยังกัดแต่ทำไมมึงแค่หอนอยากรู้ว่าที่มึงเชี่ยนี่เชี่ยแต่เกิดหรือแม่สอนเปล่าชนงนะคะคือแบบบังเอิญเสื้อตึงที่ชุดสั้นนี่ไม่ได้อ่อยคือแบบว่าโดนเพื่อนดึงหนูเปล่าทำไม่ดีทำไมวิจารณ์อื้ออึง
โอเคครับน้องช่างมันมีหมอพยาบาลเชื่อมึง
จัดว่าสมองอยู่ในขั้นที่กึ่งเลือนกึ่งเลอะทางแพทย์ยังระบุไม่ได้ว่าทำไมปัญหามันถึงเยอะด่าขนาดนี้ก็ยังไม่รู้สึกนะถ้าอยากให้โลกเป็นสีชมพูงั้นกลับไปอยู่ในหีแม่มึงเถอะ กลับไปอยู่ในหีแม่มึงเถอะ โอฮะโอฮะโอฮะโอโอฮะโอ